เจ็บนะน้ำนะ
เราต้องเรียนไทย
นี่รองเท้าแดงด้วย
วันนี้เราเรียนไทยใช่ไหม
รองเท้าแดง
คนแรกที่คนคนคนแรกที่รองเท้า
แต่ก่อนแยกมาขยับรถหน่อย
โคตรเซ็งเสียดายเล่นนี่เลย
เอาต้อง ผมร้อยตำรวจเอกยานพลบุญเยี่ยมปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรประจำกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี ได้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหนึ่งร้อยนาย มาเพื่อปล่อยแถวระดม เนื่องในวันวาเลนไทน์บัดนี้พร้อมแล้วครับ
ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเป็นวันวาเลนไทน์ นะเป็นวันแห่งความ รักนะครับคนทั่วไป นิยมที่จะแสดงออกซึ่งความรักโดยการออกไปเฉลิมฉลองตามสถานที่ต่างๆจำนวนมาก นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะได้ มีความห่วงใย นะครับ มีการมั่วสุมทางเพศและยาเสพติดเกิดขึ้น ดังนั้นเพื่อให้การรักษาความปล่อยแถวระดมเพื่อการป้องกัน ป้องปรามเด็กและเยาวชนมั่วสุมประพฤติตนไม่สมควรตามสถานที่ต่างๆอันจะเป็นสู่จุดเสี่ยงต่อการ มั่วสุมยาขอให้เจ้าที่ตำรวจทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความขยันหมั่นเพียร และ ขอให้ มีความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ราชการต่อไปครับ
ความเคารพผู้กำกับการทั้งหมดเอาต้อง ตามระเบียบพัก
หมายสัก หรือใส่